บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจ จากศูนย์กสิกรรมท่ามะขามกับการส่งต่อความพอเพียง ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงคือหลักในการดำเนินชีวิตที่สร้างความสุขจากการพึ่งพาตนเอง ที่คุณทิวาพรศรีวรกุลนำมาประยุกต์ใช้ในชุมชน จนสามารถพัฒนาชุมชนและพลิกฟื้นชีวิตจนเกิดเป็นศูนย์กสิกรรมธรรมชาติท่ามะขาม จังหวัดกาญจนบุรี
วันนี้เกษตรกรเราหรือผู้คนต่างๆในยุคนี้นะก็ลืมความเป็นจริงว่าเรามีชีวิตอยู่ได้เพราะอะไร แต่วันนี้คนส่วนใหญ่จะมีจะคิดแต่ว่าจะมีชีวิตอยู่อยู่ได้อย่างไรแต่ไม่ได้มองว่าจะอยู่ได้เพราะอะไร แต่ถ้าถ้าเขารู้ว่าชีวิตที่เรามีอยู่ได้นะก็พึ่งจากปัจจัยธรรมชาติทั้งหมดเลยอาหารการกินก็ได้จากธรรมชาติถ้าเรารู้แบบนี้เราจะไม่ทำลายผู้ให้ชีวิตเราหรอกแต่เผอิญว่าโลกมันถูกเปลี่ยน ระบบทุนเข้ามาครอบงำจนกระทั่งมีชีวิตอยู่ท่ามกลางความฟุ่มเฟือยมีชีวิตอยู่ ด้วยการพึ่งพาปัจจัยภายนอกทั้งหมดดิฉันคิดว่าจุดเปลี่ยนสำคัญคือต้องให้ชุมชนหันกลับมาเห็นตัวเองเห็นว่าตัวเองอยู่ได้ยังไงตัวเองต้องอาศัยธรรมชาติอย่างไร
การพึ่งพาตนเองคือหัวใจหลักสำคัญในหลักเศรษฐกิจพอเพียง และภูมิปัญญาชาวบ้านก็คืออีกหนึ่งวิถีชีวิตที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้เพื่อลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้แก่ชุมชนอย่างยั่งยืน
ชีวิตที่เหลือของดิฉันเนี่ยก็จะอุทิศให้กับหลักแนวคิด อุทิศให้กับปณิธานของพระองค์ท่านหรือหรือจะอุทิศชีวิตในการปฏิบัติ ทำตนให้เป็นประโยชน์แบบพระองค์ท่านค่ะกับเพื่อนมนุษย์กับชุมชนของเราสืบไปนี้นะคะ
ไทยเบฟขอบันทึก ศูนย์กสิกรรมท่ามะขามกับการส่งต่อความพอเพียง เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน